สวัสดีค่ะ มีรถ SUV สภาพสวยมานำเสนอกันอีกคันหนึ่งแล้วนะคะ เป็นรถที่กว้างนั่งสบายมาก ๆ เลยนะคะ Honda CR-V 2.0e VTEC Minor Change เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2005 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 229,000 บาทเท่านั้น ดาวน์เริ่มต้นนะคะที่ 30,000 บาท ส่งเดือนละ 6,000 บาทค่ะ ขอคนซื้อเงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไปซื้อคนเดียวได้เลยค่ะ คันนี้คุ้มมาก ๆ เลยนะคะ มี cool box ด้วยนะคะ กว้างนั่งสบายขับดีต้องเป็น CR-V เท่านั้นค่ะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ
เป็นรถ SUV ที่น่าใช้มาก ๆ เลยนะคะ กว้างนั่งสบาย แอร์เย็นขับดีมาก ๆ เลยค่ะ Honda CR-V 2.0e VTEC Minor Change เกียร์ออโต้ปี 2005 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 229,000 บาทเท่านั้นค่ะ ดาวน์เริ่มต้นที่ 30,000 บาท ส่งเดือนละ 6,000 บาทเท่านั้นค่ะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ ระบบ central lock กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้านะคะ แอร์แบ็ก ABS กุญแจรีโมทค่ะ cool box นะคะ เครื่องเสียง standard นะคะ AM FM AUX แล้วก็ CD นะคะ ขอคนซื้อเงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไปซื้อคนเดียวได้เลยนะคะ กว้างนั่งสบายสุดๆเลยนะคะคันนี้น่าใช้มากๆเลยค่ะ รถสภาพดีสุดๆเลยนะคะ ขับดีมากๆเลยค่ะ ได้เครื่องยนต์ VTEC นะคะ ดูด้านหลังค่ะ ด้านหลังกว้างมากๆเลยนะ ขนของได้เยอะค่ะ มีโต๊ะปิกนิกด้วยนะ สามารถกางออกมาใส่ของได้เลยนะคะ เบาะพับได้ค่ะ ด้านหลังนี่นอนได้เลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ก็ไม่ยุ่งยากนะคะ 2 วันทำการทราบผลค่ะ เอกสารก็จะมีสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง 6 เดือน แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนค่ะ สภาพดีค่ะคันนี้ หน้าเครื่องค่ะ เป็นเครื่องยนต์ 2,000 VTEC ค่ะ สภาพดีมาก ๆ เลยค่ะ เบนซินนะคะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID นะคะ พิมพ์ 092 505 0858 มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ รถขับดีค่ะ บอดี้สวยไม่มีอุบัติเหตุนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ แอมจะมารีวิวรถให้ดูกันทุกวันเลยนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันก่อนล่ะ บ๊ายบายค่ะ